มาเอาคน
ยังไม่
หวานบ่หวานครับพี่น้องนี่ผมเก็บมาใหม่ๆครับเดี๋ยวสิโชว์ให้พี่น้องกินว่า
พลังสวยยังวะ ปุ๋ยจะสามถุงปุ๋ยจึงเมื่อปีนี้จะพอให้รู้เงินมาพอ
แซ่บอีหลีบ่ครับ ลองมึงนะ ลองมึงครับ
เอาเงินบอกพอเนาะ
อืม อืมพี่น้อง
กำใหญ่ๆ
อู้ผู้ว่าคำคำใหญ่ๆกาแฟวิจารณ์ที่ได้มัน
อืม อืม
มันพลังพอดี
ถ้ารอบนี้ก็คือหมดแล้วแหละ
แซ่บแม่งน้อง
เมื่อเลยแล้วคนนั้นน่ะพลังสวย
ทำกำใหญ่ๆ
ผมบอกเลยว่า
ไอ้
สะเดาหวานครับหวานดีครับ
เราจะไปที่ใดมันเดี๋ยวกาแฟก็ได้จะตูมันขึ้นมันขึ้นง่ายๆไอ้ตู้มันจะให้
อืม กินโชว์เลยเลยครับผม พอแล้วพี่น้องสะเดามันสะเดาหวานครับพอแล้วนี่ครับอยู่นี่ครับแห่งที่นี่ที่เดียวเออ
เอาให้หมดในตู้บอกเลยไปฟันลงให้หมดเลย พี่นายไม่ได้คิดง่ายๆอีก
อยู่ตรงนี้นี่เองไม่ได้หาครับผมหามาทั้งชีวิตแล้ว
คิดสามสี่ถุงปุ๋ย
อืมอืม
เพื่อนบอกโอ้ยพอแล้วพอว่ะเอาจนตามใจ
ทำกำนี้ก็ได้เว้ย
เอ
โอ้ยอยากให้พี่น้องได้จิ้มครับผม
อ ทำแม่มัน ของยังไม่ได้ซื้อเนาะ
มีจอดเลย
ตัวที่ขายเบิด
อืม
ไม่เสียดายมัน
ไว้ซ้ำเนาะ
ครับ
มันกำลังพอดีนะแม่
อยากรู้ว่าครับว่าอยู่ไหนเดี๋ยวผมจะบอก
เอาแม่มึงไม่เสาต้นนั้นถวายหมาหลอดไหม
อืม
เออ
เนาะ
อืมแซ่บแห้งพี่น้อง
ไม้ที่มันเหลือต้นนึงหมด
ไม่ได้เป็นเบาหวานครับกินได้หลายครับอืม
ปื้มดันไปไว้ที่ป่าอ้อยไปดูตะโพยเอิญกี่ไม้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
ไม่เลย
เขานี่ไม้ขีด
ไอ้ไอ้ไอ้ที่อยู่
อืม
คะแนนในตู้นั่นนะเออที่ที่ของนั่นน่ะ
บ่มีหีตาพี่น้องบ่ได้มีตาบ่ได้หยังบ่ขมเลยหวานมันๆครับ
ตู้มันเอาลากไปไว้นู่นเดี๋ยวมันถึงได้ได้เห็นสมัยนี้
บ่ต้องลวกเลยพี่น้อง กินได้เลยครับเนี่ยอืมอืมแบบนี้เลย
ใช่ก็คือว่าทำเสาหน้าบ้านทำโคมไฟ
อืม อืมครับรสได้ได้เลย
ไปดีมันอยากยก
อืมอืมเอาเอา
ยกกระท่อมใหญ่ๆสักหลังนึงกับหนาอีกกับป่าอยู่ขาโน่นนะ
สุดยอดเลย
ไปซื้อพริกไทยนั่น พริกที่มัน
อืม กินกระดับเผาใช่ไหมน้อง
โลละร้อย
อืม
ต้นเดิมมันแต่พริกแกเม็ดน่าจะใกล้หมดแล้ว
อืม อืม เอาละครับเดี๋ยว
หมดแล้วที่
นั่นแหละเดี๋ยว
รอบรอบนั้นมันงาม
เอองามนี่
เบิ่งในคลิปนะครับเบิ่งในคลิปนะครับ
พริกมันปลายต้นแล้ว
รอบนั้นมีแต่ยังงาม
เอออย่างนั้น